ชิมดูก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
แวะดูสินค้าตลาดมูเซอร์ก่อนถึงน้ำพุร้อนอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เวลาเดินทางจากเชียงใหม่จะไปแอวเชียงรายก็ต้องแวะจุดนี้นะครับ
ขาย
เพื่อที่จะพักรถหรือว่าดูสินค้าของคนดอย
ลุงกำลังจะไปอัน
ซึ่งมีขายอยู่ราคาแบบแพงนะครับ
ไปไม่สวย
อ๋อ จะไปเที่ยวเหรอคะ อ๋อ นี่เป็นมูเซอร์ดำค่ะ
เป็นมุสดำ
ที่ได้ชื่อว่าตลาดมูเซอร์เพราะส่วนมากก็เป็นมูเซอร์ดำกับมูเซอร์แดงนะครับ
มูเซอร์ดำมูเซอร์แดงก็มีค่ะ ถึงหรือยัง
ก็เลยได้ชื่อว่าตลาดมูเซอร์นะครับ
ลูกหนึ่งก็ได้เป็นจานนะ เอาใส่น้ำผึ้งป่าอร่อย
อ่า
โอ้ไม่แพงนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ถูกแล้ว เมื่อก่อนแพงเนาะหน้าช่วงนี้หน้านี้มันเยอะใช่ไหม
ใส่เนี่ยค่ะ อันนี้อัน อันนี้อันอะไร นี่ห้าสิบบาทไม่ร้อยหนึ่งค่ะพี่ อันนี้ร้อยหนึ่ง
เอาไปไว้เยอะมากก็
อันนี้เนาะไปฉลาดถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยไปทีละน้อยค่ะ
ค่ะ ใช่
อันนี้เนี่ยลูกละเจ็ดสิบบาทเลยเหรอ ค่ะ อันนี้นี่เห็นเจ้าค่ะ นะ
โอ้ ไม่ไม่แพงเนาะเจ็ดสิบบาทอ่ะ
ใช่ค่ะ
ในเมืองนี่ร้อยกว่าบาทยังไม่ได้นะเนี่ย
อะไรนะคะ
ในเมืองอ่ะร้อยกว่าบาทยังเล็กกว่านี้อีก
อ๋อ
อันนี้ถูกมากเลยนะลูก
อันนี้ถูกอ่ะ
เบนเดอร์อันนี้อร่อยครับไม่ไม่เปรี้ยว เจ็ดสิบบาท
วัวหิมะแมวเหรอคะสามโลร้อยจ้า
เดี๋ยวลงไทยกันอันนี้อันนี้บะโจกเนาะ
เจ้ามาโจกเจ้า
อันนี้
อันนี้หมาแฟนเจ้าหมา
บะแฟน
ชาเย็น
มะขามป้อม เดี๋ยวลุงจะมาซื้อบะโจกเดี๋ยวลุงถ่ายรูปก่อน โอ้มีครบหมดเลย สวัสดีโลก
วันนี้คนเหนือห้องบันนะข้าวเย็นนะ
ลุงไทยเนาะไทยเยอะเนาะ
เดี๋ยวเดินไปเห็นรอบนะครับพอให้มันทีๆนะครับดูให้มันละเอียดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีมะกอมีเกาลัดนะครับที่ออกมาใหม่ๆสดๆนะครับ แล้วก็สินค้าแต่ละอย่างก็ แบ่งขายเป็นถุงเล็กๆถุงละยี่สิบบาทนะครับพวกเครื่องเทศต่างๆนะครับ ก็มีแกนผักป้อมนะพริกไทยดำพริกไทยขาวกระเทียมพริกแห้งเครื่องเทศต่างๆมากมายนะราคาถุงละยี่สิบบาทนะผมก็ซื้อมา สองสาม ถุงนะ
เนี่ยลูกใส่น้อยนึง
下落了就
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะก่อนเถอะจ้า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  จ้าจ้า
ดูกล้อง
是的有千百把钱的，多干净，可能好吧。
โอ้มีบกอด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ลุงมาเอา บกอนี่มาอยู่อ่ะ
ไม่อยู่ค่ะ
ใส่ลิตรอะไร
อันนี้ลิตรละสามสิบค่ะ
อ๋อ
ห้าสิบบาท
ลิตรน้อยสามสิบลิตรใหญ่นี่ห้าสิบบาท เดี๋ยวลุงมาเอาแป๊บนึง
จ้า อะโวคาโดค่ะ
ยายยายเป็นเท่าอะไรยังอ่ะ
มูเชอร์ค่ะ
มูเซอร์มูเซอร์บได้หรือมูเซอร์ดำ
มูเชอร์ดำค่ะ
มูเซอร์ดำ
เอาอะไรคะ อะโวคาโดเหรอ
เดี๋ยวเดินเดินก่อนเนาะ
อาลูกค้าขออนุญาตสวัสดีมาก
เดี๋ยวอันนี้อีก
เปาลากจากกันละ
อันนี้อันนี้ขายถ้วยเท่าใด
ถ้วยสาวบาท
ถ้วยซาวบาทนะครับ
สามถ้วยห้าสิบบาท
สามถ้วยห้าสิบ
กินได้แล้ว
เดี๋ยวลุงมาเอาเดี๋ยวเดินถ่ายเดี๋ยวมาเอา โอ้ถั่วดินด้วย มีพุทราแห้ง มีหน่อ
เดินดูเดินพออย่างรวดเร็วนะ <laughs> เพราะว่าฟังจะไปครับ
โอ้ของเยอะแยะเลย
ก็มันมีสแกนได้ใช่ไหม
โอนได้ บัวหิมะก็สาม
เดี๋ยวลุงเดินแอวก่อน
โน่นอย่าไปปู้นะครับเดินบ่ไหวแล้วครับปิกก่อนละ กาดมูเซอร์ก็อยู่ระหว่างทางจากเชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับก่อนถึงน้ำพุร้อนที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็ น่ามาแอวน่ามาเที่ยวนะครับเวลามา เชียงรายหรือว่ากลับจากเชียงรายจะเข้าเชียงใหม่ก็แวะนะครับแต่ถ้ามาจากเชียงรายมันจะอยู่คนละฟากของถนนนะครับ แต่ว่าถ้ามาจาก เชียงใหม่แวะ จะสะดวกกว่านะครับ คือมันจะอยู่ข้างทางฝั่งที่เราสามารถจอดได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันมี ทางขั้นถนนอยู่นะมันข้ามไม่ได้นะ ก็ น่ามาเที่ยวชมกันนะครับ
ตลาดมูเซอร์ก่อนถึงน้ำพุร้อนเวียงป่าเป้าเชียงรายนะ